กล้องจิ๋วหนีบปกเสื้อ Sport Camera รุ่นนี้มี Wi-Fi หรือเปล่านะครับ กล้องจิ๋วรุ่นนี้มี Wi-Fi นะ จะมีวิธีการเชื่อมต่อยังไงมาดูกันเลยนะครับ ไปที่มือถือของเรา ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาเลยนะครับ Sport DV แล้วเปิดกล้องขึ้นมากดปุ่มค้างเอาไว้ จะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมา ให้กดเร็วๆ2ครั้ง แสงไฟจะกระพริบแบบนี้ หมายความว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้ว เปิด Wi-Fi ที่มือถือขึ้นมานะครับ เลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Cam H88 แล้วกรอกรหัสผ่านลงไป รหัสอยู่ในคู่มือนะครับ แล้วแตะเข้าร่วม เชื่อมต่อกล้องเรียบร้อย แล้วเข้าไปที่แอป แตะ Play อันนี้ก็เป็นภาพสดๆจากกล้องจิ๋วตัวนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็สามารถดูรูปดูคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ได้เลยนะครับ แตะไปที่รูปอัลบั้ม แตะไปที่ Memory แตะไปที่วิดีโอ ในนี้ก็จะมีไฟล์คลิปวิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้นะ สามารถดู preview วิดีโอได้เลย และสามารถบันทึกลงมือถือได้นะครับ แตะที่รูปดาวน์โหลดตรงนี้ ไฟล์วิดีโอก็จะเข้ามาอยู่ในมือถือของเราแล้วนะครับ เอาไฟล์ไปใช้งานต่อได้เลย ใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์สายปั่นจักรยาน แนะนำกล้องจิ๋วหนีบปกเสื้ออันนี้เลยนะครับ ความคมชัดระดับ 1080p กันน้ำลึก 30 เมตร มีอุปกรณ์แถมให้ครบแล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้แบบนี้เลย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์